สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอกก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับเจ้าเบลเล่สองรุ่น สอง สไตล์ รถสุดหรูจากเมืองผู้ดีอังกฤษค่ะนะคะ ก็จะมีเป็นตัว Flying Spur ซึ่งพูดเลยนะคะว่าเป็นออปชันนะคะ Double Mulliner นะคะ ท่วมๆเลยนะคะ พร้อมด้วยเจ้า Bentayga นะคะ รถ เอส ยู วี สุดหรูนะคะ ออปชั่นแน่น ๆ อีกเช่นกัน มีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องมาบอกกันก่อนเลยนะคะว่า ณตอนนี้นะคะหลายๆคนนะคะ ก็อาจกำลังจะมองหานะคะรถอยู่นะคะว่าอยากจะเลือกเป็นรถรุ่นไหนรถรุ่นอะไรนะคะ ก็ต้องขอให้เจ้าเบลเล่ทั้งสองคันนี้เป็น choice ให้กับท่านนะคะ ว่าถ้าอยากได้รถ เอส ยู วี สักคันหนึ่งนะคะ ก็ขอนำเสนอเป็นเจ้า Bentayga คันนี้เลย หรืออยากจะได้รถนะคะเป็น saloon นะคะสุดหรูนะคะ ก็เจ้า Flying Spur นี่เลยนะคะ รถสุดหรูจากเมืองผู้ดีอังกฤษนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะเป็นสี Dark Blue นะคะ ก็คือดำนะคะ อมน้ำเงินเล็กน้อยนะคะอ่ะลองมาชมสีใกล้ๆนะคะ ที่ตัวรถนะคะ คือขับไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะดูว่าเป็นสีดำนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าขับกลางวันนะคะ จะเห็นเป็นสีน้ำเงินขึ้นมาเล็กน้อยนั่นเองค่ะทุกท่านนะคะค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ และคันนี้นะคะก็มาด้วย เดี๋ยวเอจะพาชมทีละคันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพาชม Flying ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกับเจ้า Bentayga ต่อนะคะทุกท่านนะคะ คันนี้ออปชั่นแน่นๆนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น super Mulliner เลย นั่นก็คือเป็นชุดแต่ง Mulliner แท้นะคะ ซึ่งเราเคยมีรีวิวกันแบบ ละเอียดยิบยิบกันไปแล้ว แต่วันนี้มาอัปเดตกันให้ทุกท่านชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และบอกก่อนค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยู่ทางภาคอีสาน หรืออยู่ที่โคราช เตรียมตัวพบกับ AEY Auto Import ที่เราจะนำรถ New Alphard และ New Vellfire ไปโชว์กันนะคะ วันที่ สามสิบ กันยายนนี้ และวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้นะคะ นั่นก็คือเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ เราจะนำรถ Alphard New Alphard สองพันยี่สิบสี่ และ New Vellfire ไปโชว์กันเลยนะคะ ท่านใดอยากมาชมนะคะ ก็มาชมกันได้เลยค่ะ ขอฝากข่าวไว้นิดนึงนะคะ ทุกท่าน เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่ง Mulliner นะคะ ก็ที่บอกว่ามาท่วมๆนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ กระจังหน้านะคะก็ต้องพูดเลยนะคะว่ากระจังหน้าเนี่ยถือว่าเป็นโครเมียมสองชั้นนะคะ เป็น double นะคะ double ตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นกระจังหน้าสองชั้น ซึ่งโดยปกติแล้วโดยทั่วไปกระจังหน้าที่เป็นลายเงินจะเป็นเส้นเดียว แต่อันนี้เป็นสองเส้นนะคะเล่นลวดลายอยู่ตรงกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ คือมันทำให้รถที่สีเข้มนะคะ มีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ สวยงามมากนะคะ และแม็กค่ะ อ่ะลืมเล่าก่อนเนาะบอกก่อนลืมไปนะสำหรับคันนี้นะคะมาด้วยเครื่องยนต์นะคะสองพันเก้าร้อย ซีซี twin turbo hybrid นะคะ แรงม้าได้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบหก แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสาม วินาทีนั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นรถที่แรงหรูและประหยัด ประหยัดเพราะอะไร ประหยัดเพราะว่าการกินน้ำมันนะคะ อัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณแค่ สี่สิบ กิโลต่อลิตรนั่นเองค่ะ ทุกท่านนะคะ เป็นไงล่ะ หรูแรงและประหยัดค่ะนะคะ นี่เลยค่ะอ่ะ มาชมนะคะสำหรับแม็กค่ะนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นชุดแต่งที่ Mulliner ท่วมๆ นั่นก็คือแม็กนะคะ จะมีการ ตัวแต่งโครเมียมนะคะ โครเมียมเนี่ยเป็นแต่งให้เป็นสี เงินด้านนะคะ ด้านหน่อยๆนะคะ จะดูหรูหรานะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะอลองดูค่ะ ปกติแม็กจะเป็นลายนู้น นะคะ ค่ะ แต่อันเนี้ยได้เป็นแม็กลายพิเศษนะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะสามารถซ่อมแซมแม็กได้ด้วยตัวเองด้วย และข้อสำคัญตรงนี้ จะมีคำว่า Mulliner แล้วในขณะที่รถวิ่งตัว B ไม่หมุนนะคะ ตัว B จะคงที่นะคะ นี่คือชุดแต่งตัวท็อปของเขาเลยนะคะ Mulliner เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ มันก็จะจะมาด้วยช่วงล่างพิเศษนะคะ ที่มีความนุ่มนวลนะคะ ขับขี่ไปไหนมาไหนเนี่ยคือสะดวกสบาย แต่พวกนี้นะคะเป็นชุดแต่งที่บอกว่ายัด Mulliner มาเต็มๆนั่นเองค่ะนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมาเป็นพวกแต่งด้วยโครเมียมนะตรงนี้นะคะ ค่ะ ด้านข้างค่ะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะเป็น double โครเมียมเหมือนกัน เหมือนกับตรงกระจังหน้า และตรงนี้ก็เขียนว่า Mulliner นะคะ พร้อมด้วยโครเมียมด้านข้าง และตัวกระจกข้างค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะพอมาชมต่อข้างหลังนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะจะได้ออปชั่นพิเศษข้างในด้วยค่ะ หลายรายการเลยนะ ท่านใดสนใจก็ทักทายมานะคะ ด้านหลังนะคะก็จะมีการตกแต่งนะคะ สวยงามนะคะ โครเมียม ตรงนี้ไฟท้ายนะคะ เวลาเบรกขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัว บี เลยนะคะ ทุกท่านอ้นลองเบรกขึ้นไปเบรกหน่อย ขึ้นไปเบรกให้ดูหน่อย สวยๆเลยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะมันจะขึ้นมาเป็นรูปตัว บี เลยนะ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะ เปิดฝาท้ายนะคะ ก็คือกดตัว บี เมื่อกี้นี้นะ ปิด เนี่ยค่ะ เราเวลาเปิดฝาท้ายเก๋มาก หรือจะใช้เตะก็ได้นะคะ แต่กุญแจต้องอยู่ด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะพาชมแบบกระชับนะคะ ตรงไหนที่ตกหล่นไปยังไงก็ทักเข้ามาได้ อยากจะดูแบบออปชั่นแบบเต็มๆนะคะ ทักเข้ามานะคะ เดี๋ยวให้ฝ่ายขายนะคะ ส่งลิงก์ฉบับเต็มให้ดู เพราะว่าวันนี้เราไลฟ์สองคันนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างในค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะสีพิเศษเลยนะ เห็นไหมคะว่าสวยงามจริงๆนะคะ เป็นรักอ่าสวยสีสวยๆเลยค่ะนะคะ สีเอ่อออกสี น้ำตาลนะคะ แล้วก็เป็นสลักตรงนี้นะคะ เป็นคริสตัลนะคะ โทษที อ่าเป็น ทัชอ่าเป็นคริสตัลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีคำว่า Mulliner นะคะ และขอบด้ายนะคะ ก็จะเป็นขอบด้ายสีทองนี่ก็คือชุดแต่งของเขานะคะ พร้อมด้วยอ่าตรงนั้นโครเมียม เรียกว่าอะไรนะอ้น
ตรงนี้มันจะเป็นเอ่อออกเป็นคล้ายคล้ายๆกับคลาสคริสตัลนะครับให้
ทัชคริสตัลอ่ะฮะ
ให้ให้ balance กันกับชุดนี้
อ่านะคะ
ก็ ตัวนี้ได้จอ rotate rotation screen ด้วยนะ
สวยงามนะ ใครเข้ามาดูแล้วยังไม่กดถูกใจกดถูกใจกันไว้นะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเหมือนกับข้างในเลยนะคะ แล้วก็ เครื่องเสียงค่ะ แน่นอนที่สุดนะพลาดไม่ได้ เครื่องเสียงเนม เครื่องเสียงเนี่ยขั้นเทพสุดละนะ ในบรรดาที่เอ๋ฟังมาเอ๋ฟังรถนำเข้าใหม่ชอบเครื่องเสียงตัวนี้มากสุด เพราะว่า มันเป็นการฟังดนตรีที่มันไพเราะมากอะตั้งแต่เอ๋ฟังมานะเอ๋ว่าเครื่องเสียงเนมมันสุดยอดอยู่แล้วนะตั้งแต่ที่ฟังมาเอ๋ชอบมากที่สุดก็คือเครื่องเสียงเนมนะคะ เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียว ห้าแสน กว่านะคะทุกท่านนะคะ ประตูดูดด้วยค่ะอ่ะ ข้างในข้างในออปชันเนี่ยเรามีรีวิวไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็เบลเล่เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ประกอบด้วยมือนะคะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าตรงนี้ก็จะเขียนว่า Mulliner หมดนะคะ นี่ก็คือชุดแต่ง Mulliner แท้นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเขียนว่า Mulliner นะ เดี๋ยวไปขึ้นข้างนู้นก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ นะคะ สวยไหม แล้วดูตรงนี้นะคะ อยากให้ช่างกล้องมาข้างนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะในเรื่องของการออกแบบภายในของเจ้าเบลเล่นะคะ Flying Spur นะคะเขาจะมีความปราณีตในเรื่องของปุ่มต่างๆนะอะดูปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะเรียกปุ่มเหล่านี้ว่า Touch Crystal นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มอ๋อขอโทษค่ะ เป็น Knurling นะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นปุ่มแบบว่าเหมือนกับพวกประกายเพชรเลยนะ ปุ่มต่างๆ ตรงนี้อ่ะเนี่ยดูนะ ปุ่มหนึ่ง สอง สามสี่คือมันหรูมาก แม้กระทั่งปุ่มเนี่ย อันนี้สำหรับเปิดปิดเสียงของเครื่องเสียงนะ ก็ยังเป็น knurling นะคะ ก็คือสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะด้านในนะ การออกแบบมานะคะ สวยงามมาก แล้วนาฬิกาข้อสำคัญนะคะ คุณดูหน้าจอนะอ่ะดูหน้าจอเห็นไหม นี่คือนาฬิกาใส่ก็ใส่ของ Mulliner นะคะ คือบางทีเนี่ยคุณไปเจอรถที่บอกว่าเป็นชุดแต่ง Mulliner นะ แต่เขาอาจจะไม่ได้ใส่ชุดแต่ง Mulliner มาเต็มๆท่วมๆแบบนี้นะคะ ชุดแต่ง Mulliner แท้ๆเต็มๆเนี่ยคันนี้ใส่มาทะลักเลยอ่ะดูหน้าจอแล้วใช่ไหมอ่ะมาดูนาฬิกา คือเรือนนาฬิกากับเรือนหน้าจอเหมือนกันนี่คือตัวชุดแต่งนะคะ นาฬิกาของ Mulliner เลยค่ะ เห็นชัดไหมคะ ค่ะนะคะ ส่วนเรื่องโหมดการขับขี่เนี่ยเอมีรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ ด้านในเนี่ยก็คือออกแบบมาได้อย่างหรูหรานะคะ ค่ะหน้าจอก็คือเอ่อเราเคยเปิดกันไปแล้วเนาะว่าเอ่อมันเปิดปิดได้ สาม สี่ สาม step นะคะ step นี้ก็จะเป็นโชว์พวกเอ่อ เข็มทิศนะคะ ความเร็วนะคะ นาฬิกานะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ตรงนี้อ่ะปิด แล้วพอดับเครื่องนะมันก็จะเป็นอีกหน้าจอหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องให้ให้ดูกัน ไหนนะดับเครื่องอ่ะโอเค เนี่ยเห็นไหม ตรงพวงมาลัยก็จะยกขึ้น หน้าจอก็จะเป็นเรียบเลย เนาะสวยงามนะคะ ค่ะสวัสดีทุกคนใครมาทักทายค่ะ ดูด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็หรูหราเนาะเดี๋ยวขึ้นไปให้ดูข้างในนะคะก็จะมีจอนะคะจอทีวีนะคะ อันนี้ก็ถือว่าใส่มาแบบท่วมๆเลยนะออปชั่นนะคะมีจอทีวี ค่ะสองข้างนะคะพร้อมด้วยตัวนี้เหมือนกันนะอาจะมีม่านไฟฟ้าด้วยอ๋อแต่ว่าปิดปิดไปแล้วใช่ไหมปิดสตาร์ทเครื่องไปแล้วใช่ไหมอ้น
สตาร์ทให้ใหม่แล้ว
อ่าสตาร์ทมาใหม่ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ เป็นรีโมท มันไม่สตาร์ทยัง อ่ะดูตรงนี้นะคะ อันนี้พิเศษ พิเศษตรงไหนนี่มาดูใกล้ๆ ตรงนี้จะเขียนว่า Mulliner พร้อมลวดลายนะคะลวดลายนะคะคริสตัลนะคะคือ เขาคืออ้นเปิดแล้วใช่ไหม
ก่อนแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ คือโต๊ะทำงานค่ะ เจ๋งไหม มีโต๊ะทำงานด้วยนะคืออันนี้แล้วก็มีไฟด้วยนะคะก็คือในกรณีที่ถ้าเราเนี่ยเดินทางเนาะสำหรับผู้บริหารที่นั่งข้างหลังนะคะก็จะทำงานไปด้วยเดินทางไปด้วยดูทีวีไปด้วยอยากจะดูอะไรก็ดูไปนะจ๊ะนะคะพร้อมกับข้างหลังนะคะออกแบบมาให้เหมาะสมมากสำหรับผู้บริหารที่นั่งข้างหลังนั่นก็คือหมอนนะคะขนเป็ดค่ะนี่เลยค่ะนุ่มนวลมากนะโอ้นุ่มจริงๆนะเดินทางเหมือนนอนนอนอยู่ที่บ้านเลยอ่ะนี่นะคะแล้วก็มีสลักคำว่า Mulliner ทุกจุดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ออกแบบมาเป็นลายนะคะอ่าคือปกติเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกโครเมียมนะเป็นพวกลายไม้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งก็ โครเมียมสลักลาย touch คริสตัลประมาณนี้นะคะอ่ะปิดค่ะ ดูสิปิดก็ปิดด้วยไฟฟ้าแต่ว่าต้องกดแช่ค่ะ นะ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะคะอันนี้เปิดแล้วใช่ไหมอ้น
เปิดแล้วครับ
อ่ะออกมาเนี่ยรีโมทนะคะสามารถที่จะกดออกมาแล้วดูข้างหลังรีโมทเด ข้างหลังรีโมทยังออกเป็นชุดแต่งมาด้วยเป็นโครเมียมเป็น touch คริสตัลเหมือนกันค่ะนะคะและตัวนี้เดี๋ยวจะไปโชว์ข้างหน้านะเคยโชว์ไปหลายรอบแล้วนะคะมันสามารถเปิดไอตัว โลโก้ขึ้นลงได้ด้วยนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะปิดเก็บก่อนค่ะ ผ้าม่านนะคะก็จะเป็นผ้าม่านไฟฟ้า อ่ะดูผ้าม่านเลยค่ะ นี่นะคะ อ่า นี่นะคะกดได้ที่รีโมท
อันนี้ด้านหน้าครับ
อ๋ออันนี้ข้างข้างหน้าเนาะนี่ข้างหน้า
ใช่ใช่
อ่าปิดค่ะ นี่ อ่ะอันนี้หลังคาสลูปนะคะปิดพร้อมกันเลยค่ะด้านข้างด้วย นะคะหลังคาด้วยอ่ะเปิดนะคะเดี๋ยวเปิดนะคะเปิดให้ดู อ่านะอันนี้ก็เปิดด้วย
หนังหรูมาก
นู่นด้วยด้านข้างด้วย
หนังหรูมากเลยอะ
หนังหรูจริงๆนะคะอ่าแล้วก็มีเนี่ยที่สองหน้ากระจกวิเศษจึงบอกข้าเถิดว่าใครงามเลิศในปฏิภี ปิ้งเออก็คนนี้นะสิงามในปฐพีไม่มีใครงามเกินเลย <laughs> สโนไวท์ก็มา <laughs> ช่วงนี้เลี้ยงหลานบ่อยไงเล่านิทานให้หลานฟังบ่อย
เดี๋ยวเป็นคนแคะให้นะ
<laughs> เอาละค่ะเราไปดูข้างหน้ากันนะคะคือตัวนี้เอกมีอธิบายไปเยอะแล้วนะคะในเรื่องลูกเล่นที่ว่าเขาเล่นอะไรได้บ้างนะคะเล่นได้เยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็มีม่านหลังค่ะ นะคะม่านหลังอ่ะเปิดปิดนะคะเปิดปิดได้ที่ตรงนี้ สามารถดูได้ด้วยนะคะว่าคนขับรถเราขับรถไปแบบเร็วไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะคะ มีไฟส่องพื้นด้วยนะคะ ประตูดูดค่ะ เอาละค่ะ มาดูด้านหน้า อยากให้ซูมมาที่ตรงนี้ค่ะ นะ นะคะอันนี้เราจะกดกันตรงนี้นะคะอ้าวไปไหนละอ่ะ นี่นะคะเราจะกดกันนะ กดแล้วนะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งหลุดเหรอ อ่าลงแล้ว นะ อืมขึ้นค่ะ นะคะ
มีไฟด้วยครับ
มีไฟด้วยนะคะสวยงามมากนะ เก๋ไหมอ่า เนี่ยใช้คอน ใช้รีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้เลย อ่าหรูหราจริงๆเลยนะอ่าเอาขึ้นอ้นเอารีโมทไปเก็บหน่อย อ่ะนะคะคันนี้ก็จะมี Heads Up Display ด้วยนะคะอ้นอ่ะ อ่านะคะ Heads Up Display ด้วยนี่อันนี้เอ๋ให้ดูคร่าวๆเพราะว่าวันนี้เรารีวิวสองคันสำหรับใครที่กำลังมองหารถสุดหรูจากเมืองผู้ดีอังกฤษนะคะเบลเล่นะคะเอ๋ก็ขอแนะนำนำเสนอเจ้า flying spur คันนี้นะคะซึ่งถ้าใครอยากจะขับให้สุดนะคะก็ต้องมาสะดุดที่รถคันนี้เลยเหตุผลเพราะอะไรเพราะออปชั่นมันท่วมท่วมนั่นเองนะคะหลายคนที่แบบว่าเฮ้ยเห็นเพื่อนขับอยู่เราก็อยากจะได้บ้างลองเอาคันนี้ไปขับนะคะแล้วไปเทียบของเพื่อนนะคะเวลาเพื่อนขึ้นมานั่งบนรถเราเฮ้ยมีออปชันนี้ด้วยเหรอมีออปชันนี้ด้วยเหรอภูมิใจค่ะนะคะรถคุณจะเป็นถือว่าเป็นออปชันที่เด็ดที่สุดเลยนะคะนี่เลยค่ะนะคะเอาละค่ะเรามาต่อทีนี้เราอยากได้นะคะสมมติว่าใครที่ชอบเดินทางไกล บ่อยๆ อยากจะได้ความอุ่นใจในเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็ขอแนะนำนะคะเป็นเจ้า Bentayga นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี นะคะจาก Bentley นั่นเองนะคะ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ twin turbo hybrid นะคะ แรงม้าจะได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม แรงม้าและ ศูนย์ถึงร้อย นะคะ ภายในเวลาเพียงแค่ ห้าจุดห้า วินาทีเท่านั้น แล้วก็เป็นตัวที่มีออปชั่นเด็ดๆด้วยเช่นกันนะคะ มาอันดับแรกนะคะในเรื่องของหน้าตานะคะ จะเป็นชุดแต่ง Back Space นะคะ ค่ะนะคะนี่คือชุดแต่งของเขานะคะ ก็คือจะเป็นชุดแต่งกระจังหน้าดำนะคะ ซึ่งก็จะ matching กับรถที่เป็นสีดำคันนี้เป็นรถสีดำออกน้ำเงินเหมือนกันนะคะทุกท่านนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะจะเล่นนะคะเป็นชุดแต่งขอบดำหมดเลยนะ นี่เลยค่ะนี่เลยนะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าก็เป็นประกายเพชรเช่นกันนะคะแม็กค่ะเป็นขอบยี่สิบสองนะคะ ค่ะ คันนี้เป็น Mulliner แต่ว่าไม่ได้ใส่ Mulliner มาเยอะเหมือนกับเจ้า Flying นะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของเขาเช่นกันนะคะเนี่ยค่ะ ขอบนี้ก็จะเป็นสีดำ เนาะ ขอบดำ ค่ะ และนี่ค่ะเช่นกันนะคะเนี่ยค่ะชุดแต่งนะคะก็จะมาเป็นสีดำนะ ค่ะ ด้านข้างค่ะ นะคะ ตัวอักษร High Base นะคะ ก็จะเป็นสีดำ ตัวนี้จะได้พิเศษอ้นเปิดให้พี่หน่ะนะคะ ได้ชุดแต่งของ Mulliner พิเศษก็คือเป็นชุดแต่งของฝาถังน้ำมันพิเศษค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ น่ารักมากนะ ฝาถังน้ำมันสวยมาก ค่ะ เอาละค่ะ มาต่อค่ะข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะที่ว่าบอกว่าเป็น back space นะคะ ก็คืออันนี้นะคะสีดำเนาะ ค่ะ นี่ก็ดำแต่งดำหมดนะ สวยงามนะคะ อ่ะ โอเค ถ้างั้นเราไปดูข้างในกันค่ะ เนาะ ไปดูภายในกัน สองคันนี้ว่างพร้อมส่งมอบได้ทันทีนะคะ คันนี้ก็จะมี Head Up Display นะคะ ก็พวกนี้จะเป็นออปชันพิเศษทั้งหมด แล้วก็เราเคยมีรีวิวไว้แล้วแบบละเอียดนะคะ วันนี้เอกก็คงจะพูดอะไรได้ไม่เยอะอ่าไม่ได้พูดเยอะมากนะ เพราะว่าอธิบายสองคันพร้อมกันเดี๋ยวมันจะยาวเนาะ ใครสนใจอยากดูแบบละเอียดทักมา เดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งเพิ่มให้นะคะ ก็เครื่องเสียงค่ะ เป็นเครื่องเสียง Naim ด้านข้างนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น Diamond Cut นะคะ สวยงามการขับขี่เนาะ คืออยากจะได้แบบ saloon ก็มี อยากได้ เอส ยู วี ก็มี อ่ะนะคะอาราคานี่เลยนะคะ โหมดการขับขี่นะคะ เขาก็จะมีเป็นโหมดสปอร์ต นะ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโหมด อันนี้จะเป็นโหมด Custom นะคะ Comfort Custom เนี่ยก็คือแล้วแต่เราเลยนะคะอ่าถ้า Custom เนี่ยอ่า Custom ตรงนี้นะ ก็จะเป็นโหมดที่ว่าอ่าขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะขับขี่แบบไหนนะ Comfort ก็คือระบบช่วงล่างที่จะนุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ โหมด B ก็คือโหมดการขับขี่แบบสไตล์ของเบลเล่เลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีการ flick ขึ้นมานะคะ แล้วโหมดสปอร์ตนะคะ ก็โหมดสำหรับที่การขับขี่ที่แบบเราต้องการที่จะแบบว่าขับขี่แบบ แซงเร็วอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับในสนามแข่งนะคะ ก็คือจะเป็นการเพิ่มทชเกียร์ให้ไวมากขึ้น จะเห็นได้ว่ารถ เอส ยู วี นะคะในเรื่องของทัศนวิสัยเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามันเป็นรถสูง เวลาขับขี่ไปไหนเนี่ยเราสามารถมองเห็นรถคันที่สาม คันที่สี่ข้างหน้าได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะหลบหลีกได้ทันนั่นเองค่ะนะคะ หน้าจอก็เช่นกันนะคะการหน้าจอนะคะเขาก็สามารถที่จะปรับได้เหมือนกับคันนั้น แล้วก็ตรงนี้นะคะโลโก้ของเขาก็จะเป็นปีกนกกระจังหน้าตรงแอร์เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนปีกนกเลย สวยงามเนาะ อ่าละค่ะ เป็นคาร์บอนใช่ไหมคะ
คาร์บอนแพ็กเกจ
อ่าค่ะ เนี่ยคือ carbon package อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่งจะเป็น carbon package นะคะ ปรับไปที่โหมด B ค่ะ
แล้วก็มีตรงนี้
อ่าฮะ ภายในแล้วก็ตรงข้างๆนี่นะคะ ชุดแต่งด้านข้างนี่นะคะ ค่ะด้านข้างตรงนู้นด้วยนะ แล้วก็เบาะค่ะจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะ เป็น two-tone และคันนี้ข้อสำคัญ คันนี้มีทีวีมาอีกเช่นกันค่ะ ด้านหลังนะอ่ะไปชม นี่เลยค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีทีวีอ้นเปิดหลังคาให้หน่อยจ้ะเป็นหลังคา panoramic roof นะคะ บานใหญ่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยงาม นั่งแบบสะดวกสบายหรูหรามากมายเลยค่ะ ช่วงล่างก็นุ่มนะคะ อ่าบานใหญ่เลย อ่าดับเครื่องเลยเนี่ยค่ะ ไฟประกายเพชรนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ ไฟเนี่ย ค่ะ touch crystal นะคะ ไฟประกายเพชรนะคะหรูหราเนาะ อ่ะ มาค่ะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ โชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรากมสิบสี่ก็แยกมีนบุรีนะคะ สนใจยังไงโทรเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add ไลน์ at AEY Auto และฝากกันไว้นิดนึงอย่าลืมนะคะ ทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวภาคอีสานนะคะส่วนเตรียมตัวพบกับ AEY Auto Import ที่ AEY สาขาโคราชนะคะ วันที่คือเสาร์อาทิตย์เนี้ยเสาร์ที่เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยนะคะ เราจะนำรถ Alphard New Alphard นะคะ สองพันยี่สิบสี่ และ New Vellfire สองพันยี่สิบสี่ ไปโชว์ไปเสิร์ฟให้พี่น้องชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงชมกันถึงที่เลยนะคะ ทุกท่านใครที่อยู่แถวนั้นไม่อยากเดินทางไกลเตรียมตัวพบกันค่ะเสาร์อาทิตย์นี้นะคะค่ะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนก่อนจบนะคะ เดี๋ยวเราให้ช่างภาพ ไปชมรถที่เรามีพร้อมส่งมอบกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอบแฟนคลับก่อนเนาะ สวัสดีใครมาทักทายนะจ๊ะ ใครมาทักทายกันค่ะ สจ สจที่บิวอิบุโกะรถสวยมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณพิชมนหรูมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิมลชัย สวยหรูหรามากเลยค่ะ คุณชมพู สวัสดีค่ะ คุณอ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ใครมาทักทายนะคะ คุณรุ่งจันทบุรี สวัสดีค่ะ คุณแตงกวา สวัสดีค่ะ คุณบี สวัสดีค่ะ คุณสุวิชา สวัสดีค่ะ คุณเช่ สวัสดีค่ะ คุณปียนุช สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ คุณเสนอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว ติ๊กต็อก ด้วยนะคะ